ว่าหมูเด้งเองเนี่ยเป็นตัวที่สร้างเศรษฐกิจ เศรษฐกิจของใครเศรษฐกิจของชุมชนก่อน แม่ค้าร้านค้าแถวนั้นถึงไม่มีรูปหมูเด้งในร้านคนก็แวะกินข้าวกินอาหารจับจ่ายใช้สอยซื้อของฝาก เติมน้ำมันแวะดื่มน้ำดื่มกาแฟกันเยอะ นะชุมชนโตขึ้นเศรษฐกิจชุมชนโตขึ้นที่พักบริเวณมันเต็มหมดทุกแห่งขยายตัวไปจนถึงอาณาเขตรอบสองก็คือบางแสนพัทยาศรีราชารอบสามก็คือจังหวัดใกล้เคียง เริ่มมีคนหลั่งไหลเข้ามาอันนี้คือเศรษฐกิจของเมืองนี้พอเศรษฐกิจของสวนสัตว์เราไม่ได้ทำเพื่อธุรกิจ วันนั้นวันที่หมูเด้งดังเนี่ย ฝ่ายบริหารก็มองกันว่า ถ้าเขาดังเนี่ยเขาควรช่วยสังคมนะ และขณะนั้นมีน้ำท่วมหนักทางภาคเหนือของเราเราก็คิดโปรเจกต์เรื่องหมูเด้งช่วยผู้ประสบอุทกภัยแล้วก็สวัสดิภาพสัตว์เพราะอย่างน้อยก็เรายังมีสัตว์ป่าที่ที่ไม่ได้โด่งดังเท่าหมูเด้งที่ต้องต้องรับการ support อยู่นะเราก็คิดโครงการนี้มาแล้วทำอย่างไรตอนนั้นทุกคนเอาภาพหมูเด้งไปใช้หมดเลยเราก็ไม่ได้ว่ากันนะถือว่าทุกคนมีส่วนร่วมในการช่วยประชาสัมพันธ์ แต่ถ้าจะดีกว่าไหมถ้าทุกคนสนใจจะมาทำร่วมกับเรา เราก็จะบอกว่าตัว product ของคุณผลิตภัณฑ์ของคุณธุรกิจของคุณเนี่ยได้รับการให้สิทธิ์จากองค์การสวนสัตว์ไปทำอย่างเป็นทางการ นะก็เปิดรับอยู่ประมาณสักสิบห้าวันนะก็มีคนมาสนใจค่อนข้างมากบางรายเราก็ไม่ได้อนุญาตนะเพราะว่าสินค้าอาจจะขัดต่อศีลธรรมอันดีบางรายที่จะเห็นว่าเราไม่ค่อยมีสินค้าที่ขัดต่อศีลธรรมอันดีนะครับบางรายก็ไม่ชัดเจนในเรื่องของการเอาเปรียบผู้บริโภคอันนั้นก็ไม่ให้นะส่วนที่มาทั้งหมดตอนนี้สามสิบแปดรายในชุดแรกชุดหนึ่งชุดสองเนี่ยสามสิบแปดรายแล้วก็ชุดต่อไปก็กำลังมีเข้ามาอีกเราจะมีโครงการดีๆอีกเยอะที่กำลังจะเข้ามาร่วมกับเราส่วนนี้ทำอย่างไรหนึ่งเสนอตัว สองก็คือเสนอแผนที่จะทำ เอ่อ เงินร่วมกันในการช่วยการกุศล นะบางรายก็เริ่มต้น ห้าหมื่น บาท หนึ่งแสน สองแสน สามแสน จนเป็นล้านก็มีแล้วแต่ตัวผลิตภัณฑ์กับหน่วยงานนั้นๆก็ถือว่าทำให้เกิดรายได้ขึ้นแต่เราไม่ได้มุ่งไปที่รายได้เรามุ่งไปที่การช่วยสังคม ส่วนหนึ่งเลยประมาณร้อยละห้าสิบจะไปช่วยน้ำท่วมร้อยละห้าสิบเก็บไว้เพื่อช่วยเรื่องสวัสดิภาพสัตว์ป่าในสวนสัตว์ไม่เอาไปปนกับรายได้สวนสัตว์ทั่วไป นะอันนี้คือเป้าหมายนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือการใช้หมูเด้งเนี่ยมาช่วยเรื่องขององค์กรการกุศลทั้งหลายนะเรากำลังจะมีโครงการการกุศลร่วมกับมูลนิธิต่างๆที่ขอเข้ามาพวกนี้ไม่ไม่ต้องให้เป็นเงินเป็นทอง เราไปออกบูธร่วมกับ มูลนิธิอื่นๆนะครับเอาภาพลักษณ์ไปออกร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งที่หมูเด้งจะไปช่วยประชาสัมพันธ์ในกิจการของหน่วยงานของรัฐอื่นๆด้วย